ฮัลโหลขอไก่ กับอันสีแดงวงกลม
ของเยลลี่อ่ะ
เจลลี่
อืม
แล้ว
มัชเชลโล่
โอเค
ผสมกันมาลูกนะสีแดงมันไม่มีก็เอาสีฟ้ามา
จ้ะร้อน
Peanut butter
เรื่องโอดเหรอ
เอาพริกเอาพริกพริกพริก
เอาน้ำรอไปเลยหรือว่าเดี๋ยวค่อยมาเอาลูก
อ้น
ร้อนอบอ้าว
ไก่
ฟ้ากับมัดไวโลนะ ไม่ใส่นมนะ อ่าฟ้ากับมัด
เด็กชอบกินนะเครป
ไม่ราดนมไม่ราดไปเลย ของน้องนี่สามไส้แล้วก็เพิ่มสตรอเบอรี่อีกอันใช่ไหมค่ะสตรอเบอรี่
ไม่เอาแล้วครับพี่
ไม่เอาไม่เอานะก็ไม่เอาด้วย
เอาไปเลยจ้า
ไม่ไม่เอานะไม่งั้นไม่เอา อันเท่าไหร่รู้วะ
ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาท
แค่ยี่สิบเนี่ยนะ
เขาขายเท่าไหร่วะ
นั่นแหละ
ราคาอยู่ตรงไหน
นั่นแหละยี่สิบบาท
มันมีกี่ไส้วะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เอาของซื้อของขายอ่ะ
นั่นแหละยี่สิบนั่นแหละ
ฮะ
พอครับแค่นี้พอ ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยมันไม่อยากจะซื้อก็เพราะอย่างเงี้ย
โอ้โห
มะกอฮอลแลนด์ตกเนาะ
อุดหนุนอุดหนุน
รวยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีต้นนี่ต้องผมจะไปขอเชื้อมั่งนะฮอลแลนด์นะ
ไม่ ไม่จะไปขอเชื้อฮอลแลนด์มะกอ
อะไร ไปเอาสิ เต็มเลยนะเหรอพ่อ
ลูกดกลูกดกเลยอะ
เออเต็มเลยอย่างดก
ลูกยังดกเลยอะ
เออ
ไม่ผมจะไปเอาเม็ด
ไม่ถ้าจะกิน
ไว้เอาเม็ดเอาไว้เอาเม็ด
มันเชื่อมันโอ้ของผมก็มีสุกแล้วถ้าพรุ่งนี้ไปไปเอาให้พี่ดาดูเด้อสุกแล้ว
กินแทบไม่ทานไอ้ขิงก็กินด้วยนะนะไอ้ขิงก็ชอบ
ไม่งั้นผมก็ปล่อยเลี้ยงนก
ลูกดกอะ
ไอ้นกกิน
อืมอืมใช่ปล่อย
นกมันไปหาบ้านผมเลยแล้ว
ฮอลแลนด์
ได้บุญดี เต็มเลยไอ้นิดบอกโอ้ยต้นหนึ่งตายหาลูกดกเลยน่ะ
ดกด้วย
นกเอามาขี้อ่ะนกมันขี้มา
สวยด้วย ยังสวยเลย
อ้าวเหรอไม่ได้เอามาปลูกเองเหรอ
อืม ไม่นก นกเอามาขี้อะไรไม่รู้นิดบอกอ่ะ
แล้วพันธุ์ดีด้วยนะน่ะ
มันไปกินฮอลแลนด์จากตรงไหนมาเนี่ยนกเนี่ย
มันขึ้นธรรมชาติมาโอ้
พันธุ์ดีด้วยอะยังว่าเออ
โอ้โหตั้งแต่ล่างไปถึงบนนู่นโอ้โห
ดกจิ๊บป่งเลยปีแรกด้วยนะ
อืม
คิดว่าซื้อมาปลูกกันนะ
เดี๋ยวที่บ้านก็ทุเรียนก็เริ่มติดแล้วเนี่ยมีดอกแล้ว ปีหน้าคงได้ลูกสองลูก
บ้านเนี้ยเหรอ
เออบ้านพี่ดาเดี๋ยวถ้ามีเยอะเดี๋ยวจะเอาไปให้กินลูก ให้มันมีเหอะเขาว่าเขาว่าต้นละลูกสองลูกเหรอ
ให้มันมีก่อน ให้มันมีเยอะก่อนค่อยไปให้
นาย
พ่อมันบอกมันตัดออกหมดเลยน่ะลองให้มันมีเยอะๆอะ
นาย
เขาเอาไอ้นี่ไปใส่ไง
อะไร
เอา เอา เอาไอ้ของผมนั่นไปของผมก็เอาไปใส่ของผมไปใส่
ซื้อเคปนะคะ
มะนาวแตกไปใหญ่เลย
เคปญี่ปุ่น
มะม่วงก็แตกดูเลย
ซื้อมะนาวมาต้นหนึ่งน่ะ
นายก็เดินไปเดินมา
นาย
ดำดำนะ
ไปแล้วนะ ขอบคุณครับ
จ้า
ยืนให้มันนิ่งๆ ใหญ่ยี่สิบนะจ๊ะ
ของนายอันนี้เหรอ
เราตังค์ไว้เขาเลยก็ได้ลูก ให้ตังค์เขาอยู่
อย่าไปยืนอย่างนี้นะลูก เดี๋ยวโดนเตาใหญ่นะ
ครับผมอะไรเนี่ยหมูยี่
ยี่ห้าบาท
ห้า
ก็จะเล่ออกนะเอาเงินนี้ลูก
หมดแล้ว
ออกเงิน
ไปทางนี้เลยได้แล้วลูกครับ
ให้ไปแลกทุกวันก็ได้อะไรก็ได้
ได้แล้วเดี๋ยวเขาใส่ถุงให้เขาจอถือให้ไม่ร้อนนะ
ใส่นมช็อกโกแลตไหมจ๊ะ
ไม่มีแค่ถือเอง
ใส่ช็อกโกแลตค่ะ เท่าไหร่คะสามห้าบาท
ไม่จะถือให้นะ ครับผม
สี่ไส้ลุงก็เริ่มมา
ขึ้นด้วยเหรอ
อืม
ปั๊ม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 
อืม สามห้าบาท